กาสำบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปป่าเนาะแต่เฮาสิ เฮ็ดอันน่ะกุ้งเนาะตัวนี้กิน ตัวนี้ก็เป็นอันน่ะน้ำใจจากอันน่ะไอ้เจ็กเนาะอยู่สหรัฐอเมริกาเนาะเพิ่นก็ได้ ช่วยเหลือเงินจำนวนหนึ่งเนาะ เพื่อมาซื้ออันน่ะของกินให้ อันน่ะครอบครัวเขากินเนาะหรือว่าให้ซื้ออันน่ะของกินให้ตะวันกินเนาะ
แม่หนูไปเที่ยว
เพิ่นก็อยากให้อันน่ะพาครอบครัวเนาะไปเที่ยวอยู่อันน่ะในเมืองแต่
แม่หนูไปเที่ยว แม่หนูไปเที่ยวแม่
เฮาบ่มีรถเนาะบ่มีรถแล้วก็
เกี่ยมา ตัวเออ
ทางก็ไปยากนิดนึงแล้วข้าพเจ้าก็คิดว่าสิซื้ออันน่ะ
โอเค
โอ้
ของ
แม่
มินิโอ
แซ่บๆเนาะตัวนี้มาให้
หนูไปเที่ย้ว
โอ
ทุกๆคนกินเนาะ
เกี่ยมา
จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้นี่ ตะวันยังบ่เคยกินเนาะตัวนี้ เมียกับลูกสาวบ่เคยกินก็เลยอยากซื้อตัวนี้มา ตัวนี้จะเป็นหมึกเนาะแล้วตัวนี้จะเป็นกุ้ง กุ้งตัวนี้จะเป็น พี่น้องคนไทยเขาเจ้าเลี้ยงเนาะเป็นบ่อเลี้ยงนะตัวนี้บางทีแล้วตัวนี้จะเป็นของอยู่อะไร ทะเลนะตัวนี้ แล้วไอ้เจ็ดเพิ่นก็ได้ ส่ง
พ่อ
เงินจำนวนหนึ่งนะมา
พ่อ
แล้วข้าพเจ้าจะไปซื้อตัวนี้มาให้
พ่อจ๋าเนาะ
啊，
ครอบครัวเขากินนะ
เออแม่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 มัน做着，
โอเคเอาไปล้าง
还得等着呢。
เจ้าน้อยอาชีพตะวัน
อะไรกันนี่
กันนี่ ปลาหมึกนะมา
ปะมะ
เดี๋ยวนั่นเนี่ย
อะไรจี
กุ้งจือ
องจื
กุ้งนะมา
ป้าป้า องจื
ตัวนี้บอกเคยกินจากเถื่อนะ สำหรับข้าพเจ้าเนี่ยก็กินแล้วตัวนี้นะแต่สำหรับลูกเมียแล้วก็พ่อ
ก็เป็นอย่างก็จื
นี่ก็
ก็เป็นอย่างก็จื
บ่เคยกินเนาะ ก็เลยว่าคิดว่าสิซื้อตัวนี้มาให้กินจับเถื่อเนาะ ตัวนี้เขาก็บ่เคยกิน เนาะ ตัวนี้จะเป็นโลนึงตัวนี้จะเป็นโลนึงนะ โลละ400 บาทเนาะกับแพงเติมเนาะตัวนี้ โลละ400เนาะตัวนี้ ทั้งหมดเนี่ยก็800เนาะ
<laughs> ก็อย่างเงี้ยว่าไปอ่ะ
ตัวนี้ถ้าว่ามัน
แม
คนธรรมดาเนี่ยก็ถ้าว่าบ่มีเงินนะก็บ่ได้กินไอ้ตัวนี้นะ
่ หนูจะกินตัวเองแล้วหรอ
อืม
แต่ว่าซอกก่อนตัวก็ละ
ว่าแล้วก็ดูอาทิตย์เหรอ ไหนอะเชียร์ตรงนั้นน่ะ
做呢，
อืม
做呢你做牛说啊，
ซาเชียร์
来你多而且那说。
อย่าตุนเขาชิมั่ว โอ้ตอนนกกากันนี่เหนียวอยู่
我都那那。
อืม
อาจี
แม่ตาเอาหนูหมอน่าตา
เขาก็
Ừ.
เขาเตี๋ยว
Ừ.
ตัวนี้เขาจะเฮ็ดเป็นต้มยำเนาะต้มยำกุ้งนะตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็เฮ็ดเป็นอานา ลวดแล้วก็ ใส่ส้มเนาะ ที่จะเป็นแกงส้มเนาะตัวนี้บ่สั่งก็มาสั่งเฮ็ดกินเนาะบ่เคยกินเนาะ
ปหมู ปหมู
<laughs> ปลาหมึก
ปหมู
công chữ
ตัวนี้สำหรับครั้งแรกของ เมียเนาะตัวนี้
ค่ะอยู่nó chia đó hả? Ừ. ค่ะ
ตะวันเคยกินบ่ เคยบ่
บ่เนาะมา
บ่เคยนะมา อืม
พ่อ
ตัวนี้ถ้าว่าคนต่างประเทศเนี่ยเขาเจ้าก็ เป็นอาหารธรรมดาเนาะ แต่สำหรับคนอยู่บ้านนอกในตัวนี้ก็ เกิดมาบ่เคยกินเนาะ ถ้าว่าได้กินก็ถือว่า สุดยอดมากๆเลย
Lùi giá lùi nó.
มันก็ใส่ตัวนี้พร้อมเนาะตัวนี้จะเป็น ขนอก้อนเนาะตัวนี้
Xoay thân thôi cho nó lọ.
อันนี้ก็เป็นผักหอมก็มีประมาณนี้เนาะ
Nó chả bao cho một sao chứ. Được có bọc pìa.
ผักหอมก็มีประมาณนี้ ผีนะ เสือกับมอชอมอชอ เลย อืม
Cái lên chỉ có tàu tàu bắn nó chỉ tàu không?
Từ nó cỡ này.
โอ้โห
Wow. เรียบลงจะก้าชอบเลย
หน้าตาแซ่บเนาะ
โอ้
คนบ้านนอกบ่เคยกินนะ <laughs> เทื่อทำอิฐเนาะผมจืดกุ้งตัวนี้ก็ เทื่อทำอิฐเนาะ
我先就掉了，
มันโดน
我先到了。哦，คนชื่อเนี่ยคนชื่อมัน都กิน到嘞。
ไอ้
咱熊路出去一天。
ตัวนี้จะเป็นตำเจียวนะตำเจียว จำอันนะปลาหมึกนะตัวนี้
我那边去的话。
ได้อยู่ห้าปลาหมื่นเนาะ
จดเฉยได้เลยนี่chỉ cóไม่ใช่ ตัวนี้จะเอาปลาหมึกไปลวกนะ
ปากกา
นะพี่น้องนะมา กินเขา
อืม
แซ่บๆเนาะ
ก็ดอกแล้วก็ก็ดอกก็
ทีนี้ก็เป็นเทือทำอิฐเนาะ ก็กิน ปลาหมึก เรา ได้ แล้วก็ ไปเหรอครับผมเนาะ
แต่มันแล้วจากแต่นอกแต่มัน
เดี๋ยว
แต่มันแต่รู้นะที่เชียร์แต่มัน
รู้มาจะรู้ไหมรู้มาจะไม่เยอะ
ฮะ
nó sao nó rồi
รู้แต่เนาะ
nó chi nó mở rồi chi rồi
น่ะ อ๋อมา อืม
<clears throat>
ก็จากรู้นะเนี่ย
Cái gì á? Thường vào lúc sau
เอาลูกหน่อยนะ
อืม
เอาหน่อยนะ เอาหน่อยนะ เอาหน่อยนะ
เดี๋ยวหน่อยนะ
เอาหน่อย
อืม แล้วก็จะให้เราเหรอ Lúc tao con giờ hơi rào rào lúc ừ, hơi là của té ní có nó có nó. Có nó ní à? Ừ. Nó vậy nè. Ừ. Mà lúc đó là nó. Ừ. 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 Có nó mỏi hả? Thà. Ừ. Ừ. Mà nó mỏ. Mà nó. Cái nó hả? Cái nó mỏ.
咱们也胖了，我吃山打，吃那白的，
Ừ.
反正来还有吧。
Ừ. Bóng trường. Ừ. Họ bắt tế thôi nó không?
哎呀，跑我，
Nhớ tôi là một trẻ có lúc tay mấy hết bỏ kế qua mà. Trẻ có lúc tay mà.
这多的跑我到这，
Cho nó. Mà hình lì bây giờ. Cá hình nó.
来，到，
Ừ. Tôi nó mỏ. Ừ. Cá con.
来，
Ừ.
嗯，那个打的嘛？
Ừ. Có phải tôi chỉ có nói bây giờ. Bây giờ.
แต่คนแต่แล้วตายลงมาแต่จำไม่ใช่หรอก
là sai hết, bây giờ là sai.
Ừ. Ừ. Đâu đi có cả.
Ừ. Ừ.
น่าจะน้องมา จะน้องจะน้องน่ะ
แล้วน้องกินของกินของกินของ
Ừ. Nó con đấy.
น่ากินเหมือนน้ำปลาหมึกเนี้ยเลย
นี่จ้า
ก็บอกว่า
Có ủa mà. Ta cùng cháu luôn đi.
你去那叫哪里哎？
Ừ. Nó sắp làm gì không? Có có ai cá nào có nó hẹn nào có phó vào tao nó.
ก็ประมาณนี้นะเขาก็กินข้าวแล้วแล้วก็ ขอขอบใจไอ้เจ๊กนะเพิ่นก็ได้ช่วย เหลือเงินจำนวนหนึ่งให้ข้าพเจ้านะก็ ขอให้นะครอบครัวไอ้เจ๊กนะโชคดีนะ ก็มีประมาณนี้นะก็ ขอให้ทุกคนกดติดตามและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะเพราะว่ามื้ออื่นนะข้าพเจ้าสิออกไป ยิงกระรอกนะ จะเป็นมื้ออื่นนะมื้อนี้ก็บ่ได้ไปมื้อนี้ก็อยู่เฮือนคือเก่านะมื้อนี้ บาย